สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิวขั้นตอนในการขอแบ่งแยกโฉนดในนามเดิมนะคะ ซึ่งการแบ่งแยกโฉนดในนามเดิมก็คือ หมายความว่าการแบ่งแยกโฉนดแต่ว่าโฉนดอะที่แบ่งออกมาก็ยังเป็นชื่อของเจ้าของคนเดิมอยู่ค่ะ มาดูกันค่ะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหลักๆเริ่มต้นเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราก็ไปสำนักงานที่ดินนะคะ ยื่นเรื่องในการแบ่งแยก ซึ่งเราก็จะบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าเราจะมายื่นเรื่องแบ่งแยกในนามเดิมค่ะ ซึ่งเอกสารที่จะต้องมีในการประกอบ คำร้องในการแบ่งแยกในนามเดิมก็คือโฉนดตัวจริงนะคะ อันที่หนึ่งคือโฉนดตัวจริง อันที่สอง บัตรประชาชน อันที่สามก็คือทะเบียนบ้านนะคะ ทั้งหมดเป็นตัวจริงหมดเลยนะคะ อพอเราไปยื่นที่เจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะพอถึงคิวเราอะนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เรียกเราเข้าไปนะคะ เพื่อจะแบบว่า เจ้าหน้าที่เขาก็จะกรอกข้อมูลลงไปในระบบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนถัดมาที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องวาดรูปแปลงของเราอะค่ะ ให้กับเจ้าหน้าที่ว่าจากโฉนดรูปแปลงเดิมแผนที่รูปเดิมอะเราจะแบ่งเป็นรูปแบบไหน เขาก็จะให้เราวาดคร่าวๆเราก็วาดไป ซึ่ง ซึ่งรูปที่เราวาดไปอะนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแค่เหมือนประมาณว่าเราต้องการกี่แปลงนะคะ แบ่งออกมาเป็นกี่แปลง สี่แปลง ห้าแปลงก็ว่ากันไปค่ะ ก็จะวาดให้เจ้าหน้าที่ไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วอะเดี๋ยวขนาดจริงอะก็จะไปเห็นกันที่ตอนรังวัดนะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ใบเรามาหนึ่งใบหนึ่งฉบับนะคะ เพื่อให้เราไปจ่ายตังค่ะ อันนี้เป็นจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนนะคะ ธรรมเนียมในการยื่นคำร้องขอแบ่งแยกในนามเดิมนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณน่าจะยี่สิบห้าบาทนะคะ ขั้นตอนแรกเนาะ อพอจ่ายเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งเราบอกว่าเดี๋ยวให้ขึ้นไปหาแผนกรังวัดนะคะ ซึ่งในแผนกรังวัดที่เราขึ้นไปหานะคะ เราก็จะมีใบคำร้องที่เราเขียนเรียบร้อยแล้วพร้อมกับแนบเอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่เขาให้มานะคะ เพื่อจะไปหาที่แผนกรังวัด หาเจ้าหน้าที่ที่แผนกรังวัดนะคะ ไปหาเจ้าหน้าที่แผนกรังวัดเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อที่เขาจะได้กำหนดคิวในการที่จะออกมารังวัดจริงค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าความถี่หรือว่าการยื่นคำร้องของ พื้นที่นั้นๆนะคะ ว่ามีมากมีน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างในกรณีนี้ค่ะ เรามายื่นคำร้อง เรามายื่นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาเราก็ได้ออกวัดจริง คือวันที่หนึ่งสิงหานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ ใบแจ้งค่าใช้จ่ายอีกใบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแจ้งค่ารังวัดที่แท้จริงค่ะ เมื่อเราได้ใบนี้นะคะ เราก็ไปจ่ายที่แผนกการเงินค่ะ เราได้ใบเสร็จมาปุ๊บเนี่ย เราก็ พอได้ใบเสร็จมาเราก็ขึ้นมาให้กับเจ้าหน้าที่รังวัดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเอกสารใบนี้ถือว่าเป็นเอกสารใบแจ้งการรังวัดจริงนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในนี้ก็จะบอกค่าใช้จ่ายทั้งหมด มีเจ้าหน้าที่รังวัดเป็นใคร เจ้าของที่ดินเป็นใครกำหนดรังวัดจริงวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เงี้ยค่ะนี่คือเอกสารที่เราจะได้กลับบ้านไปนะคะส่วนหน้าตาของใบเสร็จที่เราจ่ายไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเราจะเก็บชุดหนึ่งไว้ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะอีกชุดหนึ่งเราก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการยื่นแบ่งแยกในนามเดิมแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะค่าใช้จ่ายก็สรุปว่ามีอยู่สอง step เนาะ step แรกก็คือเป็นค่าใบคำร้องนะคะอีก step ที่สองที่จ่ายก็คือเป็นค่าออกไปรังวัดจริงนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะคิดตามพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ขนาดเท่าไหร่นะคะซึ่งมันก็จะเป็นมาตรฐานของกรมที่ดินอยู่แล้วค่ะราคานี้นะคะแล้วก็เป็นราคาที่ออกใบเสร็จได้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านที่กำลังจะไปยื่นแบ่งแยกนะคะเดี๋ยวในคลิปถัดไปเราก็จะมาให้ความรู้กันอีกรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ